แอปThaiDเกี่ยวอะไรกับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผู้ใหญ่บ้านประกาศทุกวันให้ดาวน์โหลดทุกคนทุกครัวเรือน วันนี้บุ๋มหาข้อมูลมาแล้ว เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟัง สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 1 ตุลาคมปี 2566 นะคะ วันนี้เงินเข้าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้วนะ ใครเงินเข้าแล้วบ้างนะคะ ไปใช้กันแล้วบ้างคอมเมนต์รายงานตัวกันได้เลยนะ เข้าปกตินะ ไม่มีเพิ่มเติมนะ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลย แอปThaiDนะคะ ก็มีผู้ใหญ่บ้านเนาะหลายๆคนหลายๆหมู่บ้านประกาศให้ดาวน์โหลดนะ ให้ไปหาสมาร์ทโฟนมาดาวน์โหลดว่างั้นนะคะ ก็มีพี่ป้านาหลายๆคนคอมเมนต์มาสอบถามเนาะว่ามันจริงไหมมันเกี่ยวข้องกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทจริงไหมถ้าเราไม่ได้ดาวน์โหลดหรือว่าลงทะเบียนแอปThaiDนะคะ โอเคเนาะวันนี้หาข้อมูลมาฝากกันแล้วนะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่า เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนในแอปThaiDก็ยังได้นะยังได้สิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทระบบของเขานะคะจะดูจากข้อมูลจากการถือครองบัตรประชาชนตัวจริง ไม่ใช่ดูจากบัตรประชาชนในแอปThaiDนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเนาะว่า แอปThaiDนั้นนะคะเขาให้โหลดทำไมนะคะ แล้วก็แอปThaiDคือแอปอะไรนะคะ ซึ่งอธิบายตามหลักเลยนะคะ แอปThaiDคือแอปที่กรมการปกครองนั้นนะคะ มอบให้ผู้นำชุมชน แจ้งถึงลูกบ้านให้ ผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะคะมาทำบัตรประชาชนออนไลน์ ซึ่งสามารถแทนตัวจริงนะคะใช้แอปThaiDเนี่ยนะคะ เป็น แทนบัตรประชาชนตัวจริงได้นะคะ อย่างเช่นในการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ บนอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะธุรกรรมบางอย่างสามารถทำในอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะคะ โดยไม่ต้องเดินทางไปที่หน่วยงานของทางภาครัฐนะคะ อย่างเช่น การคัดสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ สำเนาใบเกิดอะไรต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยในแอปThaiDนะ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแทนบัตรตัวจริงได้แค่โชว์หน้าแอปนะคะ แล้วก็ทำการย้ายทะเบียนบ้าน อย่างเช่นบุ๋มเป็นเจ้าบ้าน อยากเอาคนเข้าบ้านนะคะบุ๋มเป็นเจ้าบ้านอยากดึงคนดึงแฟนดึงลูกอะไรเข้าบ้านก็สามารถย้ายได้นะ เพิ่มในแอปThaiDได้เป็นต้นประมาณนี้นะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยนะ การลงทะเบียนแอปThaiDนั้นเป็นแบบสมัครใจนะเขาไม่ได้บังคับนะคะทุกคนนะคะ และสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็ไม่ต้องดิ้นรนไปหาสมาร์ทโฟนไม่ต้องไปซื้อ iPhone เด้อมาลงทะเบียนแอปThaiDนะคะ แล้วก็แอปThaiDเนี่ยสิบ่เกี่ยวกันกับ การลงทะเบียนหรือว่าการรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั่นเองนะคะเนาะก็ตามนี้นะคะสำหรับใครที่ ได้รับการประกาศข่าวจากผู้นำชุมชนในแต่ละพื้นที่นะคะว่า ยังมีผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอีกมาก หรือบางรายยังถนัดที่จะใช้มือถือแบบปุ่มกดอยู่นั่นเองนะคะ ก็เน้นทำความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ทุกคนก็ <laughs> นั่นแหละนะคะ มันก็อาจจะเป็นทริคของการ ทำให้คนหรือว่าประชาชนนะคะ ดาวน์โหลดแอปใช้แอปThaiD ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ มันจึงเกี่ยวเนื่องกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบางพื้นที่นั้นนะคะยังทำการนัดลงทะเบียนสมัครทำแอปThaiD อยู่ ก็ให้ยึดถือตามคำประกาศหรือว่าคำแนะนำของเจ้าหน้าที่หรือผู้นำชุมชนที่หน้างานเป็นดีที่สุด แล้วก็จะได้รับการแนะนำอย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่แนะนำก็น่าจะหาทางออกที่ดีให้อยู่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ เน้นย้ำนะสำหรับปู่ย่าตายายคนไหนที่แบบว่าไม่มีสมาร์ทโฟนนะ ก็ไม่ต้องดิ้นรนไปหามาดาวน์โหลดนะคะ ทุกคน เนาะตามนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใคร แบบว่า สะดวกที่จะเดินทางไปที่อำเภอทำการแบบว่าค้นหาเอกสารที่อำเภอคัดสำเนาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำ เหมือนเดิมได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องแอปThaiD นั่นเองเนาะโอเคค่ะ แค่เขาพัฒนาระบบเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะคะ โดยกรมการปกครองนั่นเองค่ะ โอเคเนาะสรุปแล้วไม่เกี่ยวกันนะคะกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเรื่องใดให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ